สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูนะคะ ดองถั่วงอกนะคะสามรสรับประทานกันค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนะคะ ดองถั่วงอกนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้ทานนะคะกับน้ำพริกหรือน้ำยาขนมจีนต่างๆได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้เลยค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะในวันนี้นะคะเราก็จะมีถั่วงอกนะคะ และก็จะมีเกลือ น้ำตาล น้ำส้มสายชูค่ะ และก็น้ำเปล่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะนำนะคะถั่วงอกของเรานะคะมาล้างทำความสะอาดนะคะให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราล้างถั่วงอกนะคะ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ตามลงไปด้วยนะคะ น้ำตาล น้ำส้มสายชูค่ะ และเราก็จะคนนะคะ ให้เครื่องของเรานะคะละลายรวมตัวกันค่ะ ตอนนี้เครื่องของเราหรือน้ำดองของเรานะคะ ก็ละลายได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ พักทิ้งไว้นะคะ ให้น้ำอุ่นๆหรือน้ำเย็นเลยก็ได้นะคะ และเราก็จะมาเตรียมถั่วงอกนะคะ ใส่ภาชนะค่ะ ปริมาณของเราไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับสัดส่วนนะคะของถั่วงอกค่ะ แต่วันนี้เราจะทำสามรสนะคะ ก็คือหวานเปรี้ยวเค็มนั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และเราก็จะเติมลงไปด้วยนะคะ น้ำดองของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้นะคะ เราจะทิ้งถั่วงอกของเรานะคะ ไว้ด้านนอกนะคะ ประมาณสักหนึ่งคืนนะคะ ต่อมาเมื่อถั่วงอกของเรานะคะ สามารถรับประทานได้แล้ว เราก็สามารถจัดเก็บใส่ในตู้เย็นเพื่อเก็บไว้รับประทานได้หลายๆวันเลยค่ะ